ไหนคะ
ตอนนี้เราก็ มีผู้ป่วย ที่เป็น โรคเกี่ยวกับ ไตเสื่อม ตอนนี้เขาเป็นระยะที่ สาม เออใกล้จะได้ฟอกแล้วเขาบอก ไตเหลืออยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเดือนก่อน มาเมื่อวานนี้เหลืออยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็ เห็นคนป่วยที่เขา เป็นอย่างนี้เราก็ไปเก็บยาให้เขา แล้วก็ ดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นก็ประเมินตามสภาพกลุ่มอาการ แล้วก็ควรจะใช้ยาเพิ่มเติมเข้าไปก็มี วันนี้ก็เลย จะพาไปเก็บยา
โอ้โหแล้วสภาพอากาศนะคะเนี่ย ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วจะไปไหวไหมคะคุณหมอ
ไป คือ มันก็ไปได้เนาะ
อืมไปได้นะ
ฝนตกก็ต้องไป เพราะว่า เราต้องดูแลคนป่วยคนป่วยรอไม่ไหว แต่หมอนี่เปียกก็ก็เดี๋ยวก็มาอาบน้ำได้
อืมนะคะสภาพอากาศนะคะ ไม่รู้ว่าจะตกแรงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวรอดูนะคะ ไว้แป๊บเดียว ได้อะไรออกมาคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
แผ่นดินเย็น
แผ่นดินเย็นนะคะเนี่ยโอ้โห ได้มานี่เอาไปปลูกด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ไปปลูกด้วย
พร้อมแล้วนะคะเนี่ย ดูเป้าหมายต่อไปของเขานะคะมองบนแล้วค่ะ เริ่มมองบนนี้แสดงว่ามีอะไรที่ต้องเอาอยู่ข้างบน นี่ไงไม่เอาเลยเนี่ย เนี่ยเป็นใหญ่ๆอยู่เนี่ยไม่เอาเหรอ เล็กไปใช่ไหม อืม สายตาไม่ได้อยู่กับ พื้นนะคะสายตาอยู่นู่น อืม จะเจอเป้าหมายของเขาไหมนะคะนู่น เขามองหาแล้วค่ะ เจอเหยื่อไหมคะ นะคะ เราจะไปยังไงนะคะ อือหือ จะปีนเลยเหรอคะ อือหือ ไปค่ะ ของสูงค่ะวันนี้ จะเป็นอะไรนะคะ รอติดตามนะคะเนี่ย สูงเติบนะคะ อ่า เจอแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะโยนลงมาแล้วนะคะ เอาเขาคือหลงหัวไทย โอ้ว่าธรรมดาได้เนี่ยเนาะ เจอแล้วค่ะ โยนลงมาเลยค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้ว นี่ มาเก็บบวบลมกันนะคะเนี่ย อ้าวโยนที่เดิม กระสอบอยู่ไหน นี่เลยจ้า บักบวบลมงามๆเลยจ้า เอาไปเข้ายาให้คนไข้นะคะวันนี้ ต้นเดียวก็ได้หลายเติบอยู่ อ่าเอาทางโน้นลงมาแล้วจ้ะ ผลงานของเขาเอง ไปมาเรียบร้อยแล้ว นึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว เป้าหมายต่อไปนะคะ อันนี้กำลังขุดอะไรคะเนี่ย
ดูก่อนนะ
นี่แต่ปลายแดนแด้ก็ยังจำได้เหรอคะ
เหมือนโลทนง
นี่เหรอ ปลายแดนแด้นิดเดียวเอง มีสองใบ แก่แด ต้องดูที่รากนะคะเนี่ย โอ้โห หมดพอดี
โลทนงนะเนี่ย สีไม่ค่อยเข้มเป็นโลทนงขาว ถ้าโลทนงแดงสีมันจะเข้มมาก
เดี๋ยวก็ยังดูออกแล้วค่ะเนี่ย
อืมหน่อยเถอะ
นี่เล็กนิดเดียวในใบมาดูหน่อยสินี่เหรอคะใบมัน น้อยมากนะคะเนี่ย นิดเดียวก็เอานะคะ ขาดแคลนวิกฤตขาดแคลน
เอามีดไปดิ
แล้วค่ะเนี่ย
นี่ผักติ้วน้อยนี่
ติ้วน้อย
ผักติ้วขาว
นี่สวยๆเตรียมไปปลูกจ้ะ มีแต่ใบเดนแด้ยังจำได้
ให้ใบ
ได้มาอีกแล้วจ้ะ นี่ไปหูจักว่านี่ต้นนี้ยังนี่ กำลังเขียวงามเลย ผักไหมนะคะผักไหมไอ้ผักกัน สังวานพระอินทร์อืม สวยๆ ไปเข้ายากันนะคะ แล้วค่ะเนี่ย เอ็นอานะคะโครงเพลง พญาลากขาวสาวน้อยตกเตียงนี่นะคะ มีรากหรือเปล่า
อืม เล็กเกินไป
ไม่เอานะคะรากเล็กมีการปกคลุมนะคะเนี่ย มากนะคะเนี่ย หมอกำลังขุดนี่คือรถทนงขาว เพราะว่าแถวนี้ไม่มีแดงแต่เราขาดใช้แล้วเราก็เลยต้องเอาขาว ต้นใหญ่พอสมควร รู้รากใหญ่ๆหรือเปล่านะคะ ถอนพิษดีนักแล ดอกสวยด้วย แต่มาก ใหญ่ รากใหญ่มาก นะคะ ป้องกันคนมาเดินล้มนะคะเนี่ย กบไม่เรียบร้อยวิธีหมอยาเขาแล้วค่ะ น่ารักมีลูกด้วยนี่ลูกเขาเป็นแบบนี้เด้อนี่ ใหญ่พอสมควร อืม อืม สวยงาม
โสมพันปี
สมพัน ได้ของเรานะคะเนี่ย การเดินป่า ยอดผักติ้วอ่อนๆแกงใส่หยังหรือว่าแม่นเห็ดสิออกหรือบ่นี่ นี่ นู่นเสียงผู้ชายเรียกอยู่ทางนู้นนะคะ คนหายาก็หาไปนะคะเราจะหาผักติ้วนะคะเนี่ย เราต้องหาของเข้าท้องไว้ด้วยนะคะ เต็มเลยปลาไหลจ้าอยู่กันเป็นฝูงเลยนี่ยอดกำลังสวย นี่ยอดปลาไหลนะคะเนี่ยทั้งนั้น นี่ปลาไหลเพียบ ค่ะ เนี่ย ถามพ่อหมอดูสิหมออันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
น้ำงัวซัง
ทำไมงัวสั่ง
เราไม่กล้าเดินเข้าใกล้มันน้ำเยอะ
แก้อะไรอ่ะ
แก้โรคอักเสบ ทางทางเดิน อาหารและลำคอ ติดเชื้อบางชนิด เป็นตุ่มเป็นพื้นเอ้ยเป็นตุ่ม ขึ้นในปากในคอ
เพราะอะไรอีกแล้วเนี่ยโหลด ได้อีกยังอีกอ่ะคืออวบดีแท้นี่
นี่
อะไรอ่ะ
เพิ่นว่า ผู้สร้าง
เคี้ยวผู้สั่งนะคะเนี่ย เราเผื่อเราด้วยเราก็อยากได้ นี่นะคะ ว่ามันกบกระโดน จากป่าได้ไหมคะเนี่ย เจออีกแล้ว สวย มาไกลพอสมควรรอบนี้ แต่ก็คุ้มค่า ลักษณะใบนะคะเนี่ยดอก ตัวนี้กำลังออกดอกออกใบนะคะเนี่ยโอ้ใบมันออกอยู่แล้ว <laughs> ออกดอก ออกลูก สวย แล้วนะคะน่าจะได้ออกจากป่าแล้วพี่น้อง แบกไม่ขึ้นแล้วน่าจะเต็มกระสอบ ขุดยาเธอนี่มันสุดยอดจริงๆนะเนี่ย โอ้โหดอกอะไรเนาะอยู่ข้างหลังน่ะสวยมาก
ดอกฮวงสุ่ม
ห่วงซุม
เอื้อง
เอื้องโอ้หัวเอื้องทำไมสวยจังเลยเนี่ย เข้าไป กลับบ้านได้หรือยังเต็มกระสอบแล้วนะ แล้วนู่นนะคะ
แถบนี้ยังมีอยู่
เต็มกระสอบมาแล้ว นี่